Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนูใหม่นะคะ เป็นเมนูคุกกี้บราวนี่มาร์ชเมลโล่ค่ะ เมนูนี้ก็จะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลต แล้วก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบของมาร์ชเมลโล่ซึ่งรวมกันแล้วลงตัวมากๆเลยค่ะ สูตรลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้ว ก่อนจะจดสูตรอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันนะคะ เสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการตุ๋นช็อกโกแลตนะคะ เราจะตุ๋นช็อกโกแลตแบบนี้ให้ช็อกโกแลตละลาย หรือถ้าใครไม่ถนัดวิธีนี้จะใช้ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เราจะใช้ความร้อนจากไอน้ำค่อยๆทำให้ช็อกโกแลตละลายแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตั้งช็อกโกแลตกับไฟโดยตรงนะ เพราะว่าช็อกโกแลตอาจจะไหม้ได้ค่ะ อีกอย่างถ้าเกิดเราใช้ความร้อนที่สูงเกินไปในการตุ๋นช็อกโกแลต ก็อาจจะทำให้ไขมันในช็อกโกแลตแยกตัวได้นะคะ พอเราตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช็อกโกแลตของเราก็จะมีความข้นหนืดแล้วก็มันเงาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักช็อกโกแลตส่วนนี้ไว้รอให้เย็นก่อนค่อยนำมาใช้นะคะ จากนั้นก็ตอกไข่ใส่อ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงค่ะ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายจนหมด ใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็สามารถใช้ตะกร้อมือแบบนี้ได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องตีจนฟูนะคะ แค่น้ำตาลละลายหมดก็พอค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา แล้วก็คนให้ส่วนนี้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้แล้วก็เย็นแล้วมาเทใส่ลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันดีนะคะ ทั้งช็อกโกแลตและไข่จะต้องเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว แล้วก็มีความข้นหนืดแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครคนส่วนนี้แล้วเหลวก็ลองสังเกตดูนะคะว่าช็อกโกแลตที่เราใช้เนี่ยมันร้อนเกินไปหรือเปล่านะ เข้ากันดีแบบนี้แล้วก็พักไว้แล้วเรามาเตรียมส่วนของแป้งกันค่ะ ในส่วนของแห้งก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผงโกโก้ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ คนส่วนผสมของแห้งเนี่ยให้เข้ากันประมาณนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะร่อนลงไปในส่วนผสมของช็อกโกแลตค่ะ การทำแบบนี้ก่อนที่จะร่อนลงไปค่ะ มันก็จะช่วยให้ตอนที่เราใส่แป้งลงไปในช็อกโกแลตแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องคนเยอะแล้ว เดี๋ยวเราคนนิดหน่อย ส่วนผสมก็จะเข้ากันดีแล้วค่ะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้พายซิลิโคนเนี่ยค่ะ เป็นตัวผสม เราก็จะปาดขอบอ่างแล้วก็ก้นอ่างค่อยๆผสมไปแบบนี้นะคะ สังเกตดูที่ผงแป้งนะ พอเวลาที่เราผสมไปเรื่อยๆแล้วผงแป้งหมดอะค่ะ ก็คือใช้ได้แล้ว แล้วเราก็หยุดผสมได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะลองลดต้นทุนโดยการใช้เป็นช็อกโกแลต compound อะค่ะ ก็ต้องลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าส่วนตัวยังไม่เคยลองนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกับเนื้อคุกกี้ไหม ถ้าใครทำแล้วได้ผลเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมปาดขอบอ่างแล้วก็ก้นอ่างเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงนะ จากนั้นก็ใส่มัชเมลโล่ลงไปเลยค่ะ ตัวมัชเมลโล่เนี่ยจะมีขนาดจิ๋วขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ตอนที่เราเอาเข้าอบเนี่ยตัวมัชเมลโล่เขาจะโดนความร้อนแล้วก็พองตัวขึ้นอีก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนำมาทำคุกกี้แบบนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นไซส์จิ๋วหรือไซส์กลางเท่านั้นนะคะ สูตรนี้ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักแล้วก็อบได้เลยโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นก่อนเลยค่ะ เมื่อทำส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะตักนะคะ เราก็ไปวอร์มเตาอบรอเลยค่ะ ในส่วนของการวอร์มเตาก็อยากจะแนะนำให้วอร์มเตาอุ่นที่อุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิที่เราจะใช้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเปิดเตาเอาขนมเข้าไปอุณหภูมิในเตาอ่ะเขาจะลดลงจะได้พอดีกับอุณหภูมิที่เราต้องการจะใช้ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นช้อนตวงนะคะ ขนาดช้อนโต๊ะในการตัก หรือถ้าใครอยากจะใช้เป็นสกู๊ปตักไอติมก็ใช้ขนาด สี่ เซนตัก จะตักสูตรนี้ได้ทั้งหมด สิบถึงสิบเอ็ด ชิ้น แต่ถ้าใครอยากจะทำให้ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ตามชอบเลยนะคะ การที่เราจะตักวางก็ต้องเว้นระยะให้เขานิดนึงเผื่อพื้นที่ให้คุกกี้ขยายตัวด้วยค่ะ เราจะใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมเป็นเวลา สิบสอง นาที ทั้งนี้ก็อยู่ที่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะ ตอนที่อยู่ในเตาน้องมัชเมลโล่ก็บวมขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อคุกกี้สุกแล้วเราก็จะวางให้เขาเย็นตัวในถาดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเสร็จมาใหม่ๆคุกกี้มันจะนิ่ม ถ้าเรารีบตักเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเละได้ค่ะ พอเขาเซ็ตตัวดีแล้วก็ค่อยนำออกมาวางต่อให้เย็นสนิทบนตะแกรงค่ะ พักเขาไว้จนเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนื้อคุกกี้ด้านในกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบช็อกโกแลตแล้วก็ชอบมัชเมลโล่ไม่อยากให้พลาดเมนูนี้เลยนะ มาดูเนื้อคุกกี้กันค่ะ ตัวคุกกี้ด้านนอกก็จะกรอบๆนะคะ ด้านในของคุกกี้เนี่ยเนื้อเขาจะหนึบๆนิดนึงนะ แล้วก็มีความนุ่มๆยืดๆของมัชเมลโล่แบบนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ